สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในรายการใหม่ของผมนะครับ เห็นกล่องนั้นไหมครับ เห็นกล่องนั้นไหมครับ ใช่ครับผมจะเผามันครับ โดยการใส่เอ่อ เอ่อนี่นะครับใส่นี้ลงไปนะครับ แล้วผมก็เขียนคำว่าลาก่อนนะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอหาที่ตั้งกล้องก่อน อันนี้คลิปที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เห็นเปล่าวะ อะไรเนี่ย โอเคน่าจะเห็นนะครับ รออยู่ตรงอยู่ตรงนี้สักครู่นะครับ นี่นะตอนนี้เราก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ถ่ายคลิปคนเดียวนะครับ ไม่มีคนมาถ่ายช่วยนะครับ เอ่อรายการนี้ผมคิดว่าจะตั้งชื่อไปเป็นรายการคนบ้าพาพาซวยนะครับ เอาล่ะเราไปดูเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นจังไดนะครับทุกคน นี่เห็นพอดีนะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมกล้องหน่อย เชี่ยซูมไม่ได้ว่ะ ดูนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เอาแล้วครับติดแล้วครับทุกคน เอาแล้วครับทุกคนเอาแล้วครับ ทุกคนไฟมีจริงด้วย ทุกคนดูครับไฟไหม้ครับ อือหือ นี่ครับกดได้แล้ว <laughs> นี่นะครับไฟขึ้นแล้วครับนี่นะครับไฟขึ้นแล้วครับ โอ้โหรายการคนบ้าพาซวยนะครับโอ้โห หนักเลยครับ เอาแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาแล้ว ดูครับมันไหม้มากเลยครับ อือหือของแท้ว่ะ ผมจะทำการเผาปากกาเมจิกนะครับผมให้มันเอ่อ <laughs> มันเขียนไม่ออกนะครับผมจะมาเผาให้มันเขียนออกกันนะครับ เชื่อกูโคตรบ้าเลยว่ะ โหนี่น่าจะเป็นคลิปที่บ้าที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับ นี่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ นี่ครับ นี่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับคนบ้าครับ โหดูดิไม่ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใกล้เคี้ยอะไรวะแม่งยังไม่เห็นจะหมดเลย เชี่ยโคตรได้เลยวะ แต่ตอนนี้คือกูเสียวอย่างเดียวกูเสียวไอ เอ่อ ผู้ใหญ่ยางยางยางเออ ผู้ใหญ่เดินมาเห็นนะครับผม วิ่งเอาเร็วทุกคนมาดู อ้ายโคตรร้อนเลย ไฟลุกบักแรงเลยครับโอ้โห มีที่ไหนนะ แม่งเอ้ยไม่เห็นลงเลย นี่พวก กล้องกระดาษ นั่นนะครับตรงนั้นปู่ผมเองนะครับปั่นจักรยานไปซื้อกาแฟนะครับ ไอ้ที่โคตรร้อนเลย เอาแล้วครับผม โอ้เอาแล้วทุกคน ใกล้มอดแล้วนะครับผม เอ่อมอดมอดภาษาอีสานแปลว่าใกล้ดับแล้วนะครับผม <laughs> นี่เอาทุกคนดับแล้วนะครับ โอ้ยดับแล้ว เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามันเอ่อจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับหลังจากผ่านช่วงเวลาเมื่อกี้มานะครับ ผมตัดเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไม้ไปเขี่ยๆดูนะครับผม ไม่ใช่ไม้หรอกมันเป็นท่อท่อนะครับ มาเดี๋ยวผมเขี่ยให้ดูนะครับ เราจะมาดูกันข้างในจะเป็นจังได เชี่ยหาย ทุกคน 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 มันไม่ ทุกคนครับโอ้โหปากกาเมจิกมันมันมันไม่มันมันไม่ไปกับเอ่อไฟนะครับ โอ้โหนี่ซากมันโอ้ ไม่นะ กลายเป็นก้อนขี้หมาไปแล้ว นี่นี่นะครับทุกคนอันนี้ซากปากกาเมจิกนะครับ อือหืออือหือ เหลือแต่เชื่อ โอ้ไอ้โคตรยืด นี่ครับซากปากกาเมจิกครับโอ้โหมีสีแดงติดมาด้วย มันเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ ทุกคนผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันไหม้ไปไปกับไฟนะครับเนี่ย เชื่อพูดได้เหรอรายการนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับนี่คือผลของการทดลองนะครับแม่งไม่ได้เชื่ออะไรเลย เอาล่ะถ้างั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผม